สำหรับที่จังหวัดเชียงใหม่ติดพื้นที่ลำดับต้นๆของประเทศที่การติดเชื้อเพิ่มขึ้นมานะคะส่วนใหญ่แพทย์พบว่าเป็นกลุ่มที่ไม่มีอาการค่ะแต่ยังคงเน้นย้ำว่าเมื่อติดเชื้อแล้วไม่ว่าจะมีอาการหรือไม่มีอาการต้องเข้าสู่การกักตัวและการรักษาโรคตามที่กำหนดค่ะ พ่อค้าแม่ค้ากว่าหนึ่งร้อยหกสิบคนที่ตลาดไนท์บาซาร์ในอำเภอแม่สอดจังหวัดตากมารับการตรวจหาเชื้อที่สนามกีฬาสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ พื้นที่จังหวัดตากยังพบผู้ป่วยเพิ่มค่ะเมื่อวานนี้มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ เก้าสิบเจ็ด คนในจำนวนนี้อยู่ในอำเภอแม่สอด เจ็ดสิบเอ็ด คน ที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะเจ้าหน้าที่เทศบาลนครพิษณุโลกเข้าไปตรวจหาเชื้อให้กับพ่อค้าแม่ค้าเช่นกันค่ะภายในตลาดสดเทศบาลห้าหลังพบผู้ติดเชื้อจนทำให้ต้องปิดตลาดสามวัน วันนี้ตลาดจะกลับมาเปิดแล้วนะคะสำหรับพิษณุโลกเมื่อวานนี้มีผู้ป่วยรายใหม่หนึ่งร้อยห้าสิบสองคน ไปดูที่เชียงใหม่ค่ะเมื่อวานนี้ยืนยันสองร้อยหกสิบเอ็ดคนสำหรับผู้ติดเชื้อรายใหม่ ในช่วงนี้สาธารณสุขเชียงใหม่พบผู้ติดเชื้อด้วยสายพันธุ์โอมิครอนเพิ่มมากขึ้นส่วนใหญ่จึงไม่มีอาการหรือมีอาการน้อยค่ะประชาชนในพื้นที่ได้รับวัคซีนเข็มที่สามไปจำนวนมากเชื่อว่ามีภูมิคุ้มกันสูงมากขึ้นแต่ยังคงเน้นการรักษาด้วยระบบ Home Isolation แยกกักตัวที่บ้านเน้นย้ำให้ผู้ที่เป็นกลุ่มสัมผัสเสี่ยงสูงต้องสังเกตอาการ สิบ วันลดการเดินทางไปในพื้นที่ชุมชนเสี่ยงสูงที่ไม่ได้สวมหน้ากากอนามัยต้องกักตัว เจ็ด วันสังเกตอาการ สาม วันรวมแล้วเป็น สิบ วันนะคะโดยจะต้องตรวจ เอ ที เค ในวันที่ ห้า และ สิบ ของการสัมผัสหรือตรวจเพิ่มเมื่อมีอาการ ส่วนกลุ่มสัมผัสเสี่ยงต่ำให้สังเกตอาการ สิบ วันโดยไม่ต้องกักตัวตรวจเฉพาะเมื่อมีอาการหากสังเกตอาการครบ สิบ วันไม่มีอาการสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติโดยไม่ต้องตรวจ เอ ที เค ซ้ำค่ะ